มีเรื่องจังหวะ
Hey yo, what's up?
Hey yo.
Yo, what are you doing, bro?
Yeah, I'm driving a car
<laughs> เลิศ
to
แปลว่า
my condo.
แปลว่าขับรถกลับคอนโด
<laughs> อ๋อ มี translator ด้วยนะคะเนี่ย เลิศค่ะ <laughs> อย่าเหยียบไวนะจ๊ะน้อง
เออ ไม่เกินร้อยยี่สิบหรอก
ไม่เกินร้อยยี่สิบ
ปื้ยอาจื้อ
<laughs> วันนี้ เค เอส ดูเหนื่อยๆค่ะ แต่ว่าแอบสู้ตาย
วันนี้ เค เอส ตื่นตีห้าครึ่งครับตีห้าครับ
วันนี้ เค เอส ตื่นตีห้า
เจ็บปากมากครับ
เพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่าเพราะเค
ไหนบอกหน่อยสิครับ
เอส โกนหนวดโดนปากครับ
ปาก
ปากแหว่ง
<laughs>
แหว่ง
เลยครับ
ปากแหว่งครับ เป็น เค เอส ปากแหว่งอยู่นะคะตอนนี้
ใครแฟนคลับเห็นไม่ต้องถามนะครับว่าไปโดนอะไรมาครับ ขอให้รู้ว่า เพราะว่าโกนหนวดครับ
ด้วยความโง่เบาๆครับ
แล้วว่าเลือดสาดกันมาเลยทีเดียว
<laughs> โอเค ให้ เค เอส ขับรถนะครับ
โอเคครับ see you man yo.
See you man yo.